จะเสียบไม้นะฮะเป็นลักษณะเป็นไม้ไม้ไผ่หรือว่าไม้จิ้มฟันยักษ์อย่างนั้นนะฮะแล้วก็ เอามาเสียบประมาณสามสี่ห้าชิ้นนะฮะสี่ห้าชิ้นแล้วก็ เอามาย่างเตาถ่านนะฮะ อันนี้ใช้ถ่านกะลาหรือถ่านอัดไหมฮะหรือถ่านธรรมดา อ๋อเป็นถ่านธรรมดานะ นะครับ ก็เป็นถ่านธรรมดา อันนี้จะเป็นข้าวหมักมาสำเร็จรูปมาแล้วนะจากบ้านนะฮะนี่ครับข้าวหมักมาแล้ว แล้วก็จะมาเข้าเตาย่างแบบนี้ ก็จำเป็นต้องมีเครื่องดูดควันเพราะว่าเดี๋ยวควันมันจะฟุ้งนะฮะโอ้ขึ้นมาข้างบนนะฮะควันนะฮะ เพราะตรงนี้มันจะเป็นค่อนข้างที่จะมีอันตรายนะครับเวลาเขาสูดดมนะ สำหรับ ของปิ้งย่างนะฮะแต่ถ้าไม่สูดดมก็ไม่เป็นไร สีสันสวยงามนะครับ นี่ครับบางครั้งมีไฟติดด้วยนะไฟลุก ก็ต้องดับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้นะ อันนี้คือเตาแรกนะ แล้วก็
ไม้ละสิบห้า
ทางด้านนู้นนะฮะจะมีอีกนะฮะเดี๋ยวเดินไปดูนะครับ อ๋อตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้ย่างนะ ตอนนี้ก็จะมีเตรียมไว้นะฮะ ส่วนตอนนี้ย่างกันเพียบเลยนะครับ ผมได้คิวที่เจ็ดสิบนะวันนี้ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ถึงคิวเท่าไหร่แล้วนะฮะ ก็ ต้องรอชิม ช่วงนี้นะฮะก็มีปัญหาเรื่องการนั่งนั่งไม่ได้นะเพราะว่าเนื่องจากเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้นั่งนะเทศกิจอะไรพวกนี้ครับเขาไม่ให้ปูเสื่อนะเพราะเป็นกฎเป็นระเบียบของบ้านเมืองนะฮะก็เลยจำเป็นต้องงดนะฮะ ห้ามปูเสื่อห้ามนั่งเลยนะ แต่ว่านั่งกินในถุงได้นะนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาจะไปกินที่บ้านกลับบ้านนะฮะ สังเกตดูอันนี้จะมีเตาขนาดใหญ่นะ ทำขึ้นไปนะครับเป็นปล่องควันขึ้นไปนะฮะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะฟุ้งกระจายนะเป็นที่รบกวนชาวบ้านเขานะฮะก็ต้องมีเครื่องดูดเครื่องป้องกันแบบนี้ครับ ก็ได้กลิ่นหอมนะย่าง อันนี้มันไม่ได้มีปลาร้าในตัวใช่ไหมมันไม่เกี่ยวใช่ไหมเป็นแค่เนื้อหมักเนื้อหมูหมัก อ๋อปลาปลาร้านี่คือเขาจะทำไว้ต่างหากนะ ทีแรกผมเข้าใจว่าเอาเอาเอาเนื้อหมูไปหมักกับปลาร้าแล้วก็มาย่าง ไม่ใช่นะอ๋อไม่ใช่นะครับ ก็คือปลาร้านี่คือเหมือนเหมือนปลาร้าบองปลาร้าอะไรพวกนี้ฮะคือเอาไปจิ้ม กับหมูย่างนี่เองนะฮะ เดี๋ยวเขาจะให้มาเป็นชุดนะ ผมสั่งไปยี่สิบไม้นะครับเมื่อกี้ถามว่าเยอะไหม ก็ พอได้อิ่มแล้วฮะยี่สิบไม้นะ อย่างไม้ละ สิบห้าบาทเหมือนเดิมใช่ไหม สิบห้าบาทเหมือนเดิมครับยี่สิบไม้ก็คือสามร้อยบาทนะ เขาก็จะให้ผักให้ ปลาร้ามานะแต่อันนี้ต้องซื้อนะข้าวเหนียวก็ต้องซื้อนะ โอ้ยคนเยอะมากนะฮะคนที่เข้ามาเยอะเพราะว่าเป็นการบอกต่อนั่นเองฮะผ่านโลกโซเชียล แล้วก็การบอกต่อนะฮะ บางคนก็มากินก็บอกว่าอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างก็แล้วแต่นะฮะปากแต่ละคนนะครับแต่ส่วนใหญ่จะบอกว่าอร่อยนะ มันอร่อยที่ปลาร้านั่นเองครับ ถ้าไม่ไม่จิ้มกับปลาร้าก็คงจะไม่แซ่บไม่นัวนะฮะกินกับผักหัวหอมอะไรพวกนี้ครับอร่อยฮะ เขาบอกว่าเป็นขวัญใจพวกรถตุ๊กๆสามล้อแท็กซี่ด้วยใช่ไหม <laughs> เขาชอบมากินนะ เพราะว่าราคาประหยัดบางบางคนเขาเอ่อมี เอ่อเงินน้อยนะฮะก็คือ สักสองไม้สามสิบบาทนะฮะแล้วก็ข้าวเหนียวสอง สองปั้นนะก็ได้กินแล้วก็อิ่มแล้วนะฮะก็ถือว่าราคา กินได้นะครับ สำหรับ คนทั่วไปนะฮะคนใช้แรงงานหรือว่าคนที่ไม่ค่อยมีเงินนะฮะ กินได้ทุกทุกเพศทุกวัยนะฮะ ราคาประหยัดแบบนี้นะครับเป็น local food ที่หากินได้ ทุกวันนะที่นี่ไม่มีวันหยุดใช่ไหม
วันจันทร์ครับ
พอตอนนี้มีวันหยุดแล้วนะฮะหยุดเป็นวันจันทร์นะครับ เขาจะต้องคุมไฟนะนี่ถ้าไฟลุกแบบนี้เขาจะต้องเอาถ่านดับทันทีนะฮะเพราะว่าเนื้อ เนื้อจะไหม้นะฮะ เขาต้องดับอย่างนี้นะฮะ
หน้าร้านอย่างเดียว
เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวนะที่ทำ ตรงนี้นะฮะถนนราชดำเนินนะฮะ แล้วก็ยังขายอยู่ต่อเนื่องนะฮะ ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะเป็น Delivery กลับบ้านนะฮะแล้วก็สั่งผ่าน ไลน์ แมน นะฮะส่งถึงบ้านนะฮะไปกินกันชิวๆในห้องหรือในบ้านนะฮะ มองด้านนู้นก็คนเยอะนะฮะคนเพียบเลยนะมานั่งรอกันนะฮะ ใช้เป็นเตาถ่านนะ จะต้องเช็คโอ้จะต้องเช็คแบบไหนให้ว่ามันสุกไม่สุกนะเดี๋ยวนะ อ๋อถ้าสุกแล้วมันจะเดือดเดือดนะนี่เนื้อจะเดือดเลยนะ นี่คือสุกแล้ว เป็นเนื้อหมูนะฮะ แม้ผมดีใจนึกว่ามันจะมีเนื้อวัวด้วยนะ ไม่มีนะฮะ มีเนื้อวัวนี่จัดเต็มเลยนะฮะ เนื้อมันจะเดือดๆนะเวลามันโดนไฟร้อนๆนะฮะแล้วก็ จะสุกนะฮะ เป็นลักษณะเนื้อติดมันนะครับ โอ้นี่ครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ หกสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามไม้ไปแล้วครับโน่นครับอ๋อรู้สึกว่าจะเป็นคนอีสานนะที่เขาทำนี่กันอยู่นะ เป็นคนทางภาคอีสานนะครับ แหมก็ถือว่า สร้างรายได้นะให้กับ การทำมาหากินนะครับ แบบงามๆเลยนะ ถามว่าทำยากไหมก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่ามันด้วย เนื้อที่ที่จำกัดแล้วก็ต้องมีการเตรียมการมาจากบ้านนะฮะแล้วก็มาย่างนะฮะ ก็ แค่ย่างนะฮะแล้วก็ ใส่ถุงกลับบ้านนะฮะก็ไม่ต้องบริการอะไรมากมายไม่ต้องมาล้างถ้วยล้างจานนะใส่ถุงกลับบ้านได้เลยครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านหน้านะว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่อันนี้เตรียมแล้ว โอ้ โอ้นี่ทอด <laughs> ทอดยาว อ๋อเขาทำแบบนี้เป็นเป็นปล่องนะปล่องปล่องไฟนะ ปล่องไฟเพื่อยื่นออกไปให้มันดูดควันให้ขึ้นไปบนท้องฟ้านะนะ ก็อยู่ในซอยเล็กๆนะฮะ ตรง แยกคอกวัวนะฮะข้างศึกษาพันธ์นี่เองครับหลายคนคงจะดูในคลิปในโซเชียล <coughs> มาบ้างแล้วนะนี่นี่คือบรรยากาศการรอคอยนะ ก็มาวัดคิวกันตรงนี้นะครับ ไอ้ที่นั่งนั่งกันอยู่นี่ไม่ใช่เขามานั่งรอรถเมล์นะนั่งรอหมูนะ <laughs> ส่วนใหญ่จะมารอหมูนะ นี่ก็มารอรอหมูเหมือนกันนะฮะหรือว่ารอรถเมล์ครับ รอรถเมล์
ลองหมู
อ่าผมเห็นที่เขานั่งกันอยู่ผมนึกว่ามามารอรถเมล์จริงๆแล้วไม่ใช่
ไม่ อันนี้ก็ซื้อมานั่งกิน
มารอหมู อ๋อมารอหมูกันทั้งนั้นเลยฮะเท่าที่ผมนับดูด้วยสายตานี่ประมาณร้อยกว่าคนนะที่มานั่งอยู่นี้นะ นี่ครับ สังเกตดูจะเป็นวัยหนุ่มสาววัยทำงานนะ นี่ฮะ เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ ศึกษาพันธ์นะตรงนี้นะ ศึกษาพันธ์นะถ้าใครมาไม่ถูกนะฮะอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะฮะ ด้านหน้านี่เอง หาไม่ยากเลยครับ ถนนราชดำเนินนะครับ แล้วก็บริเวณข้างๆนี้ก็จะมีพวกถ้าใครหิวนะก็จะมีส้มตำมีพวกน้ำก็คอยบริการนะฮะ ตรงนี้นะครับ นี่ฮะน้ำก็เขียนมาพอตรงนู้นก็จะมีป้าขายส้มตำอยู่นะ มีข้าวโพดคลุกเนยนะด้านนี้นะฮะ อยู่ซอยเอ่อ ข้างธนาคารด้วยนะธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ โอ้เต็มหมดนะครับคน ตอนนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าถึงคิวเท่าไหร่แล้วนะ โอสิบห้าตอนนี้ถึงคิวสิบห้าอยู่ของผมเจ็ดสิบนะน่าจะอีกนานนะฮะ ต้องต้องรอนิดนึงนะครับ ตรงนี้แสงไฟจะน้อยนิดนึงนะ ตรงนี้มีอะไรตรงนี้มีข้าวเหนียวนะครับ บริการข้าวเหนียวถุงละเท่าไหร่ครับห้าบาทโอ้ยังห้าบาทอยู่นะห้าบาท
ห้าบาท
ส่วนใหญ่คนนึงก็กินประมาณสองห่อนะก็น่าจะอยู่
จ้ะ
สองสามถ้าใครกินจุก็สาม ถ้าสี่ก็ไม่เป็นไรครับซื้อไปเผื่อยี่สิบบาทสี่ห่อนะฮะ เอ้ยไอตัวไหนว่าที่มันเป็นปลาร้าปลาร้าตัวนี้เหรอ อ๋อตัวนี้นะฮะ อ๋อนี่คือปลาร้าที่ว่าเขาบอกว่าหมูย่างปลาร้าก็คือปลาร้านี่เองผมที่แรกคิดว่าเอาเอาน้ำปลาร้าไปคลุกกับหมูแล้วก็ไปย่างนะไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่แบบนั้นเลยนะ ปรากฏว่ามันเป็น เขาเรียกอะไรแจ่วเนาะแจ่วบองใช่ไหมครับ เป็นแจ่วนะแจ่วปลาร้านั่นเองนะฮะ คนที่ไม่ทานปลาร้าเสียเสียใจด้วยนะฮะ เพราะว่านี่ครับ มันจะต้องกินกับ เจ้าตัวนี้นะโอ้แต่แต่ใครไม่กินก็ได้นี่ฮะก็คือกินเฉพาะหมูนะหมูแบบนี้นะ ถ้าใครไม่กินปลาร้าก็กินเฉพาะไอไอหมูนี่ก็ก็อร่อยนะมันจะออก รสชาติยังไง เค็มๆอยู่แล้วใช่ไหม สำหรับคนที่ไม่กินปลาร้าก็กินได้นะกินข้าวเหนียวนะ
กินได้ครับ
อ่าคือมันจะออกรสชาติคือผสมมาแล้วใช่ไหม
หมักมาแล้วครับเราหมักมาแล้วครับ
รสชาติไงเนี่ย เอาหมักรสชาติเป็นไงเนี่ย
ก็อร่อยดีครับ
เค็มไม่ใช่มันลักษณะเค็มมัน
ไม่เค็มครับพอดีครับผมลงตัวเลยครับลงตัวแล้ว
ไม่เค็ม อ๋อพอดีพอดีลงตัวอ่า
อร่อยแล้วครับ
คือบางคนบอกว่าผู้หญิงไม่กินปลาร้าอะไรเงี้ยก็ทานได้นะนี่ โอ้นี่ครับ แต่ถ้ากินกับปลาร้าได้นะสุดยอดนะฮะ
แต่ก่อนก็ขายฝั่งสถาบัน
นี่ครับ แสงมันจะน้อยนิดนึงนะ
อ่า วิทยาศาสตร์
โอ้มีถั่ว
ก็ย้ายมานี่
น้องทำไมทำไมทำไมจะต้องกินกับถั่วมันเข้ากันเหรอ
แตงกวา
เออแตงกวาแตงกวาผมเรียกเรียกผิดแตงกวาทำไมต้องกินกับแตงกวา ไม่รู้
แต่มันเข้ากัน
มันเข้ากันดีใครเป็นคนริเริ่มเอาแตงกวามากินทำไมไม่กินกับถั่วกับอย่างอื่น
แตงกวาดีกว่า
ดีกว่าใช่ไหม
แต่ว่า
มันกรอบใช่ไหม
ส่วนมากลูกค้าจะชอบแตงกวามาก
แตงกวาใช่ไหมนี่ล้างล้างมาแล้วเรียบร้อยเนาะ
จ้า
อ๋อเราล้างมาแล้วเรียบร้อยเป็นแตงกวาขนาดเล็กนะไม่ใช่แตงกวาใหญ่นะมันจะกรอบนะครับ ชุดหนึ่งให้กี่กี่กี่ลูกครับแตงกวา
ก็ซื้อเยอะได้เยอะเลย
อ๋อซื้อมากได้มากซื้อน้อยได้น้อยโอเคเข้าใจครับ ไม่จะขอผักเยอะๆอย่างนี้ก็ไม่ได้เนาะซื้อสองไม้อย่างนี้ไม่ได้นะฮะก็คือต้องถ้าซื้อเยอะเขาจะจัดให้ตามตามสมควรนะฮะ แต่มีนะมีคนทำงานแข่งขันนะ ในทีมงานผมเห็นอยู่ประมาณเจ็ดแปดคนนะตรงนี้นะ ก็ต้องทำแข่งกับเวลาเพราะว่า คนมันมันเยอะนะฮะถ้าเราทำช้าเราจะโดน <laughs> ต่อว่านะเราต้องเร่งกับเวลานะตรงนี้ นี่ครับ ผู้คนที่เขามารอนะ มันช้าตรงไหนครับมันช้าตรงที่ย่างนี่เองครับผมเห็นจุดแล้วฮะจุดที่ว่า จุดที่ว่ามันเขาเรียกว่ายังไงอะบกพร่องก็ไม่ใช่นะเป็นจุดที่ว่าทำไมถึงช้าช้าขั้นตอนย่างนี่เองเนาะอ๋อนี่ครับ ไอ้ตรงนู้นมันมันเตรียมมาแล้วมันไม่ไม่ช้านะฮะมันช้าตอนย่างนี่เองนะครับ กว่ามันจะสุกนะ มีหน้าถึงได้มีห้าหกเตานะครับมันย่างไม่ทันนี่เองครับ คือเบอร์หนึ่งเนี่ยบางคนเขาไม่จำกัดว่าเอากี่ไม้นะเบอร์หนึ่งก็ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบไม้ก็ได้ใช่ไหม เขาไม่จำกัดเลยอ่ะทีนี้มันทำให้ไม่รู้ยอดว่าเอ๊ะตกลงเบอร์หนึ่งมันได้ <laughs> มันมันกี่ไม้กันแน่เพราะไม่ได้จำกัดว่าเอ๊ะหนึ่งเบอร์ต้องแค่ยี่สิบนะสิบนะอะไรเงี้ยครับ แล้วแต่จะสั่งเลยฮะก็เลยไม่ไม่รู้ปริมาณว่าต้องการเท่าไหร่นะ ก็เลยต้องย่างเรื่อยๆแบบนี้นะครับ กี่ชิ้นครับสี่สี่ชิ้นนะหนึ่งไม้
ชิ้น
ห้าชิ้นโดยปกติแล้ว ใช้เยอะไหมเนื้อใช้เยอะไหมย่างเขาเขาเรียกไงเป็นกิโลใช่ไหม
ก็เยอะ เป็นกิโล
อ่าวันหนึ่งใช้กี่กิโลฮะ
เออ ศุกร์เสาร์ก็เยอะหน่อย
ศุกร์เสาร์ที่นี่กี่กิโลครับ
เป็นสองร้อยกว่า
สองร้อยกิโล เฉพาะเนื้อแบบนี้นะ เฉพาะเนื้อเขาเรียกสามชั้นป่ะ
นะครับเนื้อสัตว์
เนื้อสันอ๋อเนื้อสันสองสามร้อยโลโอ้โหไม่ธรรมดานะ นี่ครับ วันที่ขายดีที่สุดคือวันหยุดนะเสาร์อาทิตย์นะครับ ขายดีครึ่งต่อครึ่งเลยป่ะวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย อ๋อครึ่งต่อครึ่งเลย วันธรรมดาก็ลดลงมานิดหนึ่งนะ เปิดมาสามเตาแล้วสองสองเตาให้ไลน์แมนไปนะฮะไลน์แมนก็เหมาไปเลยนะสำหรับคนหิ้วคนหิ้วหมูนะไม่ใช่คนหิ้วยำนะคนหิ้วหมู <laughs> ถ้าเป็นร้านยำก็คนหิ้วยำนะฮะ ตอนนี้ก็ขายดิบขายดีนะ โอเคครับเดี๋ยวตัดไปตรงที่ ตอนชิมแล้วกันนะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ ก็คือที่เจ็ดสิบนะครับ และนี่คือบรรยากาศสดๆนะฮะที่ ร้านหมูปลาร้า ถนนราชดำเนินครับแยกคอกวัวนะครับ